สวัสดีครับ กลับมาพบกับ WinWinNovel Channel อีกครั้งนะครับ กับนิยายเรื่อง Advent of the Archmage ตอนที่ หกสิบสี่ ก้อนเนื้อเดินได้ แจ็คเกอร์กัดฟันแน่นขณะที่รับแรงกระแทก ราวกับระเบิดของคริสตัลโกเลม เขาพยายามเกร็งร่างกายทั้งร่างเพื่อไม่ให้ตัวเขาพังทลาย ในการโจมตีแต่ละครั้ง กระดูกของเขาส่งเสียงดังลั่น อวัยวะภายในของเขาปั่นป่วน เหมือนกับว่าเขากำลังโต้คลื่นสึนามิอยู่ หน้าอกของแจ็คเกอร์ถูกทุบอย่างรุนแรง และที่คอของเขาก็เต็มไปด้วยรสฝาดของเลือด เขายืนอยู่ที่หน้าประตูแห่งความตายแล้ว เขารู้ว่าเขาคงสามารถต้านทานได้อีกไม่นานนัก อีกห้านาที ไม่สิ หกนาที เขาก็ยังไม่คงไม่แน่ใจ แต่นอกเหนือจากสังหรณ์ของความตายที่ใกล้เข้ามานั้น ก็มีความรู้สึกแปลกประหลาดเกิดขึ้นมาในจิตใจของแจ็คเกอร์ ภายใต้น้ำหนักของการโจมตีอันน่ากลัวเหล่านั้น แจ็คเกอร์รู้สึกว่าแต่ละครั้งที่คริสตัลโกเลมโจมตีนั้นเหมือนกับการทุบของค้อน และร่างกายของเขาก็เป็นเหล็กร้อนที่ถูกค้อนตีและหล่อขึ้นมา ยิ่งร่างกายเขาโดนทุบตีมากเท่าไหร่ เขาก็ยิ่งรู้สึกเจ็บปวดมากขึ้นเท่านั้น แต่ในเวลาเดียวกัน เขาก็รู้สึกเหมือนกับว่าการโจมตีนั้นได้ทุบสิ่งจนเจือปนออกจากร่างกายของเขา และหล่อหลอมให้เขากลายเป็นนักรบที่แข็งแกร่งขึ้น ว้าว ดูข้าสิ ข้าสามารถต้านคู่ต่อสู้ที่ตัวใหญ่ยักษ์ขนาดนี้ได้เลยนะ เพื่อนของข้าจะภูมิใจมากแค่ไหนกันนะ ถ้าได้มาเห็นตัวข้าในตอนนี้เนี่ย การโจมตีอันหนักหน่วงของคริสตัลโกเลมมาอีกครั้ง และเลือดได้พรั่งพรูไปทั่วลำคอของแจ็คเกอร์ ทำให้ฟันของเขามีสีแดงด้วยเลือดสดๆ แต่ยังคงไม่มีเศษเสี้ยวของความกลัวในจิตใจของเขา มีแต่ความกล้าหาญที่เพิ่มขึ้นและเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เพื่อให้การต่อสู้ครั้งนี้เหมาะสมที่จะเรียกว่าเป็นตำนาน นี่แหละเป็นรูปแบบการต่อสู้ที่เขาต้องการมาโดยตลอดชีวิต ในอีกด้านหนึ่ง ลิงพยายามที่จะหนีออกมาให้ถึงจุดที่ปลอดภัยจากการโจมตีของคริสตัลโกเลม เขามองกวาดไปรอบๆสนามรบ ในไม่กี่วินาทีต่อมา เขาก็เห็นเป้าหมายสองคน หนึ่งคือนักเวทที่สวมผ้าคลุมดำที่ใบหน้าของเขาถูกปกปิดเอาไว้ และกำลังถือคทามินทาลินที่มีอัญมณีสีฟ้าอยู่ที่ปลายของมัน และสองคือแอนดี้ที่กำลังยิ้มร่าด้วยความมั่นใจที่กลับมา เพราะตอนนี้เขามีคริสตัลโกเลมอยู่ฝ่ายเดียวกับเขาแล้ว หลังจากที่เขาระบุเป้าหมายของเขาได้ ลิงก็หยุดเพื่อประเมินสถานการณ์ทั้งหมดอย่างรวดเร็ว ตอนนี้ลิงมีมานาเหลืออยู่สี่แต้ม ซึ่งนั่นมันเพียงพอสำหรับการใช้นกหวีดได้แค่หนึ่งครั้ง หรือลูกแก้วได้แค่สี่ลูกเท่านั้น ด้วยความที่เป็นนักฆ่าเลเวลสาม แอนดี้มีความเร็วที่น่ากลัว ดังนั้นถ้าแอนดี้สามารถเข้าใกล้ลิงได้ กิลดอนก็ไม่สามารถที่จะขวางเขาได้ ลิงจะเสร็จเขาภายในหนึ่งวินาที และในเวลาเดียวกันก็มีศัตรูอีกคนหนึ่งที่เขาต้องเจอ นักเวท นักเวทเขาสามารถที่จะอัญเชิญคริสตัลโกเลมเลเวลสี่ขึ้นมาได้ ดังนั้นอย่างน้อยเขาก็ต้องเป็นนักเวทเลเวลสี่ และที่น่ากังวลก็คือ ความจริงที่ออร่าเวทมนต์ของเขานั้นยังคงหนาแน่นมากกว่าออร่าของลิง ทั้งๆที่ใช้เวทมนต์อัญเชิญเลเวลสี่ไปแล้ว ซึ่งนั่นหมายความว่าเขาสามารถร่ายเวทที่ทรงพลังได้มากกว่าลิงในตอนนี้ ภายใต้สถานการณ์เช่นนี้ มันดูเป็นไปไม่ได้เลยที่ลิงจะจัดการกับนักเวทได้ ทั้งสองคนล้วนเป็นศัตรูที่น่าอันตราย และสถานการณ์ในตอนนี้ก็เป็นอันตรายต่อชีวิตของลิง จากจุดที่ลิงอยู่ ดูเหมือนว่าลิงจะตกสู่หลุมลึกแห่งการพ่ายแพ้แล้ว ยังไงก็ตาม ลิงยังไม่มีความมั่นใจหรือความตั้งใจที่จะยอมแพ้ เขาจะพยายามให้ดีที่สุดและสู้จนหมดลมหายใจ นั่นคือสิ่งที่ลิงเก่งในชีวิตเก่าของเขา เขาสามารถจัดการกับลอร์ดครึ่งเทพแห่งความมืด โนโซมาได้ตัวด้วยตัวของเขาเอง อย่างน่ามหัศจรรย์ ซึ่งทั้งหมดต้องขอบคุณความตั้งใจอันแน่วแน่ของเขานั่นเอง และนั่นคือสิ่งที่เขาพยายามจะให้เป็นในการต่อสู้ในปัจจุบันนี้ มันเป็นธรรมชาติของเขาที่จะไม่ยอมแพ้ มันเป็นอย่างนี้ตลอดมาและจะเป็นอย่างนี้ตลอดไป สายตาของลิงกวาดมองดูสภาพการต่อสู้ทั้งหมด และหาโอกาสโจมตีอย่างรวดเร็ว แอนดี้มีแขนขาที่คล่องแคล่วและว่องไว เขาสามารถหลบหลังต้นไม้เพื่อป้องกันตัวได้อย่างง่ายดาย เขาค่อยๆเข้ามาใกล้พวกลิงจนถึงระยะร้อยฟุต แล้วกิลดอนยิงธนูใส่เขา แต่ว่าเขาก็หลบมันได้เหมือนกับไม่ต้องใช้ความพยายามอะไรเลย นักเวทผ้าคลุมดำก็ไม่ได้สะเพร่ามากนัก อย่างไรก็ตาม เขาไม่ได้ขยับตัวหรือโจมตีเลย เขายังคงซ่อนตัวอยู่หลังต้นไม้ที่อยู่ไกลกว่าสองร้อยฟุต เพื่อที่จะดูสถานการณ์ต่อไป และเห็นได้ชัดเลยว่าเขาพยายามที่จะออกจากระยะเวทมนต์ของลิง ถึงแม้ว่าเขาจะปลอดภัยจากเวทมนต์ของลิงในระยะนี้ แต่ในเวลาเดียวกันมันก็หมายถึงว่าเวทมนต์ของเขาก็จะไปไม่ถึงตัวลิงด้วยเช่นกัน ความจริงแล้ว นักเวทไม่ได้คิดจะโจมตีเลย เห็นได้ชัดว่าเขารอให้แอนดี้เข้าไปใกล้ลิงก่อนแล้วเขาถึงจะเคลื่อนไหว และนั่นเป็นโอกาสที่ลิงเห็นนักเวทยังไม่ได้คิดจะโจมตีในตอนนี้ แต่ว่าถ้าเขาสามารถฆ่าแอนดี้ได้ จากนั้นเขาก็ทำสำเร็จภารกิจฆ่าหัวหน้ากลุ่มโจรและได้รับ สี่สิบ แต้มโอมนิ ซึ่งนั่นทำให้เขามีโอกาสที่จะจัดการกับนักเวทผ้าคลุมดำได้มากขึ้น สนับสนุนฉันที พวกเราจะฆ่าแอนดี้กัน ลิงพูดงึมงำอย่างรีบเร่ง กิลดอนพยักหน้าและหายใจเข้าลึกๆ เขาเอื้อมมือไปหยิบธนูสามดอกจากกระบอกใส่ลูกธนู จากนั้นก็ใส่มันทั้งหมดในคันธนู กิลดอนรู้ดีว่าตอนนี้เป็นช่วงเวลาที่เสี่ยงเป็นเสี่ยงตาย ดังนั้นเขาจึงตั้งสมาธิและมุ่งความสนใจลงไปในการโจมตีครั้งเดียวนี้ ในตอนนี้แอนดี้ได้อยู่ห่างไปประมาณ หกสิบ ฟุต มันใกล้มากพอที่ลิงจะสามารถเห็นดวงตาที่เต็มไปด้วยความกระหายเลือดของเขา ในขณะเดียวกันนั้น แอนดี้ก็มองมาหาลิงเช่นกัน และทั้งสองก็ได้สบตากัน นี่เป็นครั้งแรกที่แอนดี้ได้เห็นลิงในระยะที่ใกล้ขนาดนี้ และมันทำให้เขาหยุดไล่ตามไปขณะหนึ่งเลย เขาคาดหวังว่าจะได้เห็นนักเวทหนุ่มหน้าซีดไปด้วยความกลัวจนถึงแก่น แต่ว่าเขากลับเห็นดวงตาที่มืดมิด ดูแน่วแน่และสงบนิ่งอย่างเยือกเย็นแทน คำว่าหนุ่มดูเหมือนจะไม่เหมาะกับเจ้าของดวงตาเหล่านั้น แม้ว่าเขาจะยังไม่ได้ดูแก่ นักเวทอายุน่าจะยังไม่ถึงสิบหกหรือสิบเจ็ดปี ร่างกายของเขาก็ดูผอมแห้งและอ่อนแอ และแขนขาของเขาก็ไม่ได้หนาไปกว่าไม้จิ้มฟันเลย สิ่งเดียวที่โดดเด่นของลิงคือการแสดงออกทางอารมณ์ ว่าเขาไม่มีมันกันแน่ หน้าของเขาไม่ได้แสดงออกถึงอารมณ์เลย ถึงแม้ว่าแอนดี้จะจ้องตาของเขาอยู่ แต่เขาก็ไม่สามารถจับความรู้สึกของลิงได้ นี่เป็นนักเวทที่จัดการกับสมาชิกดาบแห่งความมืดของฉันจริงๆอย่างนั้นเหรอ เขาดูอ่อนแอมาก แบบที่ลมพัดก็สามารถทำให้เขาปลิวได้ในทันทีทันใดเลยนะ ฉันสามารถแทงเขาให้ตายอย่างง่ายๆได้ในครั้งเดียว แต่ทำไมเขาถึงไม่กลัวเลยล่ะ แอนดี้เคยเห็นผู้คนมามากมาย แต่ว่าลิงต่างกับคนอื่นๆที่เขาเคยพบเคยเจอมาอย่างมาก ในชั่วขณะหนึ่ง แอนดี้ได้ตกอยู่ในความคิดของเขา กิลดอนจึงใช้โอกาสนี้ยกธนูของเขาขึ้นมาและยิงธนูสามดอกใส่แอนดี้ ในเวลาเดียวกันนั้นเอง ลิงก็ยิงลูกแก้วใส่เขาด้วยเช่นกัน ลมกรรโชกแรงได้เรียกสติของแอนดี้กลับมาอีกครั้ง ตอนนี้เขาเผชิญหน้ากับลูกธนูที่ยิงมาที่ตาของเขา ด้วยความเร็วดังสายฟ้า เขาหยิบมีดขึ้นมา แคร่ง ด้วยมีดที่มือซ้ายของเขา เขาปัดลูกธนูให้มันลอยไปอีกทิศทางหนึ่งได้อย่างง่ายดาย และด้วยมีดที่มือขวาของเขา เขาแทง ปั้ง ลูกแก้วเคลื่อนที่ไปข้างหน้าอย่างรวดเร็ว แต่มันก็เหมือนเดิม แอนดี้เอามีดแทงมันอีกครั้งได้อย่างสำเร็จ เพราะปฏิกิริยาของเขานั้นรวดเร็วมาก นี่คือความสามารถของนักฆ่าเลเวลสูง ความแข็งแกร่งของพวกเขาคือความเร็ว และทุกการเคลื่อนไหวของพวกเขาก็มีความหมาย พวกเขาตอบสนองต่อการโจมตีแต่ละครั้งโดยไม่ต้องคิดอะไรเลย เพราะพวกเขาได้ผ่านการฝึกฝนมามากมาย มันกลายเป็นธรรมชาติของพวกเขาไปแล้ว ไม่ว่าลูกแก้วของลิงจะเคลื่อนไหวแบบสุ่มหรือคาดเดาไม่ได้ยังไง ความเร็วของมันก็จะยังไม่มากนัก มันไม่มากไปกว่าร้อยฟุตต่อวินาที สำหรับคนธรรมดาแล้ว ความเร็วระดับนี้ถือว่าสูงมาก แต่ว่ามันดูช้าลงเมื่อเจอกับนักฆ่าเลเวลสูงอย่างแอนดี้ หลังจากที่เขาปัดป้องกันโจมตีได้สำเร็จ แอนดี้ก็ก้มตัวและกระโดดไปหลบหลังต้นไม้ด้วยความเร็วดังสุนัขจิ้งจอก ตอนนี้เขาอยู่ห่างจากลิงเพียงแค่ห้าสิบฟุตเท่านั้น ตอนนี้แจ็คเกอร์ดิ้นรนเพื่อป้องกันการโจมตีของคริสตัลโกเลมด้วยพลังทั้งหมดที่เขามี และดูเหมือนว่าเขาจะทนมันได้อีกไม่นาน ลิงมีมานาเหลือแค่สี่แต้ม ความสามารถในการยิงธนูของกิลดอนก็ไม่ได้แย่ แต่เขาเป็นแค่ทหารรับจ้างเลเวลสอง ความเร็วในการตอบสนองของเขาและความเร็วในการโจมตีของเขาจึงไม่อาจเทียบได้กับแอนดี้ ขณะเดียวกันที่อีกฝั่งหนึ่ง แอนดี้ได้สวมใส่เกราะป้องกันเวทมนต์และมีดต่อต้านเวทมนต์ ดังนั้นลูกแก้วคงทำให้เขาบาดเจ็บมากไม่ได้ และยิ่งไปกว่านั้น บางแห่งในป่าที่ไกลออกไปก็มีจอมเวทที่ทรงพลังรอเวลาที่เหมาะสมที่จะโจมตีอยู่ ณ จุดนี้ แม้แต่ลิงก็เริ่มที่จะคิดว่าพวกเขามีโอกาสน้อยมากที่จะฆ่าแอนดี้ได้ จากนั้นแอนดี้ก็โผล่ออกมาจากข้างต้นไม้อย่างรวดเร็ว และหายไปในต้นไม้อีกครั้ง ตอนนี้เขาอยู่ห่างเพียงแค่สามสิบฟุตเท่านั้น เจ้านักเวท ถึงเวลาตายของแกแล้ว แอนดี้พูด และลิงก็สามารถได้ยินเสียงอันคลุมเครือของเขาดังขึ้นในป่า นักเวทผ้าคลุมดำได้บอกกับเขาว่า นักเวทหนุ่มนั่นใช้มานาจนเกือบหมดแล้ว อย่างมาก เขาก็คงจะร่ายเวทได้อีกแค่สองครั้ง นักเวทที่ไม่มีเวทมนต์ในสายตาของแอนดี้ก็ไม่ต่างอะไรกับก้อนเนื้อเดินได้เลย ครับ และจบไปแล้วนะครับกับตอนล่าสุดของ Advent of the Archmage แล้วเรากลับมาพบกันใหม่ตอนหน้าครับ ขอบคุณครับ